Settle down in the place of dreams. Float away in the scenery. Take a backpack of what you need. Let's explore the world we see. All the dangers have been made up.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง Super Biker Spark หนึ่งสามห้า ครับ วันนี้ อยู่ที่บ้านนะครับ อ่าเดี๋ยว อี พี นี้จะพาเพื่อนๆมา ให้ความรู้นิดนึงนะครับ จะเป็นอะไร เดี๋ยวพาไปชมกันครับไป ครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่กับ เจ้า Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะครับอ่า วันนี้ผมจะมาทำอะไรมาให้ความรู้อะไรเกี่ยวกับ เจ้า Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มาดู อ่าวันนี้จะพา เพื่อนๆมา ดูระบบเบรกหน้านะครับ เพราะว่าตัวนี้มัน นี่จาน ร่องมันลึกแล้วก็เลย ได้โอกาสเปลี่ยนเปลี่ยนจานหน้าแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกหน้านะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันหรือไหม เห็นกันหรือเปล่าให้ดู อ่าหมดแล้ว นี่จานก็เป็นร่อง นี่นะครับ กล้องก็ไม่โฟกัสเลยอ่ะโฟกัสแล้วนี่ ร่องลึกมาก ทั้งสองทั้งหน้าหลังเลย นะครับวันนี้ก็เลยจะพา เพื่อนๆมาดูนะครับว่า อ่าเราจะเปลี่ยนจานเบรกแล้วก็เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนง่ายหรือยากแค่ไหนนะครับ อ่า จานเบรกนั้นผมเป็นจาน เดิมติดรถของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับคันแดงของผมนั่นเอง อ่า เหมือนน่าจะเหมือนกันนะ ยามาฮ่าเหมือนกันเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ไปไปดูกันเอาละครับนี่คือจานเบรก เดิมติดรถของ Spark หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ แล้วก็นี่ ผ้าเบรก ซื้อตามร้านซ่อมทั่วไปนะครับไม่รู้ว่าจะใส่ได้ไหม เขาบอกว่าเป็น ผ้าเบรก อ ของมิโอฟิโน น่าจะใส่ได้ถ้าไม่ได้ก็เอาไปเปลี่ยน นะครับจานเบรก นี่ สองร้อยยี่สิบมิลเท่าเดิม นะครับ สภาพนี้ก็ ยังหนากว่าใบนี้อยู่ใบนี้หมดแล้ว ลายเดียวกัน นะแล้วก็มาดูอุปกรณ์ ก็จะมีแรกครีม นะครับนี่ เอาไว้เห็นไหมนี่จะมีสลักเล็กๆเนี่ย สองตัวเอาไว้ดึงออกนะครับแล้วก็ ไขควงปากแบนเอาไว้นี่ทางตรงผ้าเบรกออกแล้วก็จะมี ชุดบล็อกหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมแล้วก็ชุดบล็อกนะครับเอาไว้ขัน แล้วก็อีกอย่างจะเป็นนี่ ที่รอง โช้คนะครับตอนเราถอดล้อหน้าออก นี่นะครับเราก็จะเอาไว้ตรงนี้ นะโอเคครับเราจะไปดู ตอน ถอดเปลี่ยนกันเลย อันดับแรกเราจะมาถอด นะตัวนี้ก่อนนะครับสองตัว เราจะใช้บล็อกเบอร์สิบสองนะครับนี่ โดยใช้ข้อต่อหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับผมลองใช้แบบตัวข้อต่อยาวดูก่อน ว่ามันจะออกง่ายไหม ได้อยู่ ผมว่า ใช้แบบนี้ แรงมันจะดีกว่า ตัวนี้อีกตัว เบอร์แปดเดี๋ยวไปหาเบอร์แปดก่อน เบอร์แปด ออกมาแล้ว ตอนนี้เบอร์สิบสองครับ ดึงออก ออกมาแล้วครับ นี่แล้วก็ดึง สลักตัวนี้ออกมาสองตัว นี่ เคาะ นี่ออกมาแล้วสลักออกมาแล้ว นี่แล้วก็ออก ให้ดูผ้าเบรก แท้ติดรถนะครับนี่ สภาพอย่างนี้เลยไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า อีกอันก็ สภาพแบบนี้ นี่ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนี่ ดูกันใกล้ๆ กล้องก็ไม่โฟกัสเลยนี่ดู เราต้องทำความสะอาดก่อนนะครับล้าง ก่อน รู้สึกว่าสกปรกมาก อ่า ต่อไปเรา จะมาถอดล้อ เปลี่ยนจาน แล้วถึงจะมา อ่าล้าง ทำความสะอาดแล้วก็ประกอบ อ่าผ้าเบรก ใส่กับปั๊มนะครับ อ่าไปไปดูกันเลย อ่าแล้วครับ ทีนี้เราก็จะมาถอดล้อ ถอดล้อใช้บล็อก เบอร์ไหนบ้างนะครับ จะมีเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่จะใส่ตรงนี้นะครับ นี่ ส่วนเบอร์สิบเจ็ด ไว้ขันตรงนี้ อ่าเพื่อเป็นตัวล็อกกันไว้ ต่อไป ลองก็ได้ เอาบูทออก เราจะมาถอด น็อตจานไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่าก็จะใช้ หกเหลี่ยม เบอร์หกนะครับหกเหลี่ยมเบอร์หก ดูจะออกไหม ดูนะครับจะออกไหม ถ้าไม่ออกเราต้องใช้ความร้อนนะครับ ความร้อนเป่า เป่าก่อนแล้วถึงจะค่อยเอาไขออก เอาละครับกว่าจะออกนะครับ เราใช้หกเหลี่ยมขันไม่ออกเลยต้องไปร้านซ่อมนะครับให้เขา ใช้แก๊สเป่า เอาออกโดยความร้อนครับแก๊สเป่าเลยออกนี่ หัวดำหมดเลยนี่ นะครับใช้แก๊สเป่า จะออกได้ ไปดูต่อกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นปลอกเกนนะครับที่เขาใช้รอง ได้ใหม่มา เท่ากันตรงกัน ใส่ ใส่ปลอกเกน โอเค เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป เปลี่ยนผ้าเบรก โอเคเราจะไปเปลี่ยน ผ้าเบรกกันเอาละครับหลังจากที่เราไปเปลี่ยนผ้าเบรกครับผ้าเบรกตัวแรกใช้ไม่ได้ นะครับจะเป็น ตัวนี้ใส่ได้ ใส่แทนกันได้ครับผ้าเบรก หน้า ฟีโน่นะใส่กับปั๊ม เดิมติดรถ ของ Spark หนึ่งร้อยสิบห้าได้นะครับ นะเผื่อเพื่อนๆชาว Facebook หรือว่าที่ดูอยู่ใครที่ใช้ Spark หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ผ้าเบรกหน้าของฟีโน่นะครับสามารถ ใช้ทดแทนกันได้นะครับ นะเราจะมาเปลี่ยนกันเลยโอเค นี่นะครับ ผมใช้น้ำเปล่ากับ ซันไลต์ในการล้าง แล้วก็แปรง นี่ครับ เปลี่ยนเลย หน้าตาผ้าเบรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ จะเอาเข้า ฝั่งแม่ปั๊มนะครับ นี่นะครับ จะเอาเข้าแบบนี้ นี่นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วนี่ไอตัวนี้เราก็เหมือนกัน ใส่เข้ามาไว้ก่อน นี่ให้มันประคองไว้ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ตัวที่สอง ใส่อย่างนี้นะครับ ปั๊บ แล้วก็อย่างนี้ นี่คือ ได้แล้ว นี้เราก็ กิฟล็อกนี่กิฟล็อกมันจะมีสองตัว นะครับนี่เราก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิม โอเคเรียบร้อย นี่นะครับเราใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็นี่ ปากแปร เราเอาไว้ทางนะครับ นี่ครับ ทางอ่าให้มัน นี้ได้ค่อยๆนะครับผ้าเบรกเดี๋ยวผ้าเบรกมันแตก เราก็จะดันให้ปั๊มมันกลับคืนมานะครับ นี่ นี่พอเรา ทางเสร็จ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ต่อไป มาใส่ล้อกันเลยนะครับเดียวจะยากหน่อยนะครับ เพราะว่า มัน ยากหน่อย ถ้าให้ผมแนะนำนะเราอย่าเพิ่งใส่ปั๊มนะครับเราประกอบล้อก่อน อ่าเรียบร้อยครับ นี่เราใส่แล้ว ทีนี้เราก็ อึ๊บ เหมือนเดิมครับเบอร์สิบเจ็ดแล้วก็เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบสี่เราจะใช้อ่าล็อกไว้เฉยๆนะครับ เบอร์สิบเจ็ดเราจะเป็นขันขันเข้า อ่าโอเค ทดสอบ อ่าความไหลลื่นยังเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาประกอบ ปั๊มนะครับ ถ้า เราเอ่อ เนี่ยใส่ตรงนี้ก่อนใส่ปั๊มก่อนเวลาเราใส่ล้อเนี่ยมันจะใส่ยากนะครับผมแนะนำให้ใส่ล้อก่อนนะครับ แล้วค่อยมาใส่ปั๊มนะครับ ปึ๊บนี่ตัวที่เรา ถ่างไว้ถ่างผ้าเบรกไว้มันก็จะใส่ง่ายนะครับ นี่แล้วก็ใส่น็อต ยึดคาลิปเปอร์นะครับ ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ใส่น็อตเบอร์ เบอร์อะไรนะเบอร์แปดหรือเบอร์สิบ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ขันนะครับเอาน็อต บล็อกเล็กหายออกนี่ไง ก็ขันตัวนี้ก่อนก็ได้ อ่า แน่นแล้ว ทีนี้เราก็จะมาขัน เบอร์สิบสองนะครับ มือขันก่อนก็ได้ ขันให้แน่นก่อน ได้แค่นี้ ยังได้ไปต่ออยู่ นะครับแล้วก็ขันเข้าไปเรื่อยๆ อ่าขันบนขันล่างนะครับอย่าเพิ่งขันแน่น ขันไล่กันไปก่อน ขันล่าง แล้วก็ขันบน อ่าทีนี้ขันแน่นเลยครับ อ่านี่คือพอแล้วครับไม่ต้อง แรงมากเดี๋ยวน็อตมันสว่าง นี่โอเค ทีนี้เราก็จะดูว่า มัน หมุนไหมยกล้อก่อน อ่าโอเคนะครับทีนี้เราจะมาดู จะพามาดูตอน หลังเราหลังจากเราประกอบ ล้อ จานนะครับจานล้อ แล้วก็ผ้าเบรกนะครับเสร็จแล้ว นี่ ประมาณนี้ นี่ จะเกะกะเลอะเทอะหน่อย ทีนี้เราจะมาดู ทดสอบนะครับว่า อ่าเบรกมันจะอยู่ไหม เราก็กำไปก่อนนะแข็งแล้วอ่าทีนี้ จะมาให้เพื่อนดูอ่าเอา สองขาลงก่อนนะครับทีนี้เราเอาสองขาลงแล้ว ดูนะครับว่ามันจะอยู่ไหมฮึบ อ่าผมกำนะถอย ปึ๊บกำเดินหน้ากำ อ่าอยู่นะครับ นี่ ถือว่าการเปลี่ยน จานเบรก ผ้าเบรกนะครับเป็นอันเสร็จนะครับ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โอเคครับ อ่า อี พี นี้ก็นี่ครับเสร็จแล้ว เปลี่ยน จานหน้าและผ้าเบรกของ Spark หนึ่งร้อยสิบห้านะครับย้ำนะครับผ้าเบรกหน้า สามารถใช้ของฟีโน่นะครับ ทดแทนของตัวนี้ได้ Spark หนึ่งร้อยสิบห้าได้ อี พี นี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นอะไรคอยติดตามชม นะครับ สวัสดีครับ โย่